ลำซิ่ง
ครับพี่น้องครับ คุณเหนือพอดีแต่งตัวไปล่ำสิ่งวะนะ แต่งตัวไปสอยดาวเอา โอ้คักแต่ว่า <laughs> ลงมหานิยมให้ <laughs> สิกูสิลงกูสิลงมหานิยมให้ <laughs> โอ้ยผิวน้ำหอมเลยประเทศนี้ โคตรเถอะวะ หืม อืม อ๋อ อ๋อลองมึง โบราณเพิ่นบอกว่าบ่ผู้จบแต่เข้าแต่งได้ก็บ่งามครับพี่น้องครับ อันนี้ปล่อยมันแต่งจากสามชั่วโมงก็ขี้ไล่คือเก่าอืม ตกมาปีนี้มาผู้ให้แต่ว่า นี่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังเขียนคิ้วท่าตานะครับ สิไปสอยดาวแก้แค้นก่อนนะ ป้าอยู่ได้ถัง น้ำสองถังเพิ่นก็เลยสิไปแก้แค้นครับพี่น้อง อืม อืม ว่าหันว่า น้ำท่วมกะแล้งละปีนี้เอาลองมั้ง ครับพี่น้องครับเพิ่นสิ แต่งตัวไปจับฉลากมานะ
ออกมาละมาทางในเป็นปัจจัยฟังสองครับเป็นของเมืองเขาเงื่อนเจ้าให้เมืองงามเด้อมาดูบาทให้ตัวเงินตัวทองการกระทำงานให้ในพ่อแม่ก็ได้ คุณยังกระจางเลยนะโมที่บางในเป็นที่บางเป็นที่บางบารมีท่านหาในเรื่องโกโกเป็นผลโลกาโกโก แต่มันเป็นเดียวที่ให้พ่อแม่เจ้าบามาดูเจ้าบาบาโตสีมาตอนนี้กโมไม่ท่านเจ ยังกระจางเลยได้มาตอนจางเจ้ายังกระจางเจ้าให้โตเราปรารถนาเด้อ เราที่ไปหัดเอละพอวัดคนมาปาพอเมสีเกสมใจมีเจ้าสาวเดียวงาม ตัววิญญาณสองคนในที่ไปผ่านทางไปเลยใด
โอ้ย
ลูกเจ้าสองคนเดินมาเลยใจลูกเจ้าเดิน
กูมาเงือดหลายสิวะ
ทำให้เลยมาจากลูกดวงได้พอวัดในเด้อ
อืม
เป็นคน
อืม
เป็นคุณที่ทางการเป็นชีวิต
เอา
พอมาทั้งเป็น การน้ำตุ้มอย่างต่อเมื่อเจ้า
มันหมานเด้อ ให้ได้พัดลม
ไปเข้านั้น ไปดูบาตุลาตัวน้องเจ้านาอนุโมทนา
ครับพี่น้องท้ายไปเรียนนี่สิหรอกเพิ่นสิออกไปวัดหั่นนะ
เรามาเลยกันมีพ่อปัญญาว่าแต่ว่า
เอาไว้สมีก่อนครับอาจารย์คมหาอาบน้ำอาบท่ากันพี่น้องครับ ท้ายเพิ่นสิดอก
เอ้ยพอปัญญาเอ้ย
บ่แล้ว